สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า TRIUMPH Bonneville T100 ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2019 เลขไมล์เพียง 10,000 กับหลักร้อยเท่านั้นครับ มาพร้อมกับของแต่งนะฮะ จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมา เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ 16,686 กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน หน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะนี่กุญแจชิปครบ 2 ดอก หัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตเลย แผงคอบนเดิมสวย ไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยครับ แฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิม ไม่มีคราบสนิมเลยครับคันนี้ ประกับไฟฟ้าเดิมสวยใสตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์แต่งครับลาย diamond cut กระจกมองข้างแต่งเช่นเดียวกัน มือคลัตช์มือเบรกนะครับ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกดูนะครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อน ชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยครับ ไม่มีคราบสนิมตัวถังไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งครับคันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับ <coughs> ไฟท้ายแต่งครับเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็บังโคลนหลังแต่งเป็นแบบบังโคลนหลังสั้นนะฮะเป็นของแต่ง ด้านหน้าครับถ้วยไมล์เดิมสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวแน่นอนครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ ต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่แทบไม่มีรอย นะฮะ <coughs> คันนี้มียางกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกัน ยางด้านหน้าครับต้องบอกว่าสภาพอยู่ที่ 90% ครับ โอ้โห เหมือนใหม่ครับ ขอบล้อด้านหน้าครับนี่ครับเป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อโครเมียมนะครับ แล้วก็ที่ลวดสวยครับ ไม่มีคราบสนิมเลยครับ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์นะฮะ คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งลายธงชาติอังกฤษ แล้วก็ skid plate ด้านล่างด้วยนะครับ คอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับ ฝาวาล์วครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับ กาวคีบเครื่องสวยเต็มทุกบรรทัดครับ นี่ฮะแข้งเครื่องฝั่งขวาครับนะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นแข้งเดิมนะครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะหรือเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับต้องบอกว่าเป็นท่องาน Made in Thailand ครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน มาครับ นี่ครับรอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่งเป็นไง โอ้โหลั่นๆครับ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะโช้คหลังเดิมนะครับน็อตหัวโช้คแต่งไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งนะครับนี่ครับเป็นแบบ LED นะครับโซ่เตอร์เดิมติดรถมาจากศูนย์ครับ ขอบล้อด้านหลังครับนี่ครับเป็นของเดิมนะฮะเงาสวยไม่มีคราบสนิมซี่ลวดสวยครับดูนะครับถ้าไม่มีคราบสนิมใดๆทั้งสิ้นเลยยางหลังครับนี่ฮะโอ้โหต้องบอกว่าโอ้โห เต็มๆครับ 90% นะครับท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงครับท้ายแต่งท้ายสั้นแต่งนะครับเลขทะเบียนสวย900ตรงรุ่นครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ฝั่งซ้ายครับ <coughs> จานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานเช่นเดียวกันนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะเป็นงานกลึงเดิมนะครับแลกเกอร์เดิมจากศูนย์เลยครับ ฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องสวยเช่นเดียวกันฮะคอท่อด้านซ้ายครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะหน้าเครื่องนะครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่า แทบไม่ผมต้องบอกว่า เป็นแค่รอยดีกว่านะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 58,420 บาทถ้าคุณมองหารุ่นนี้นะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับและที่สำคัญตอนนี้เรามีอยู่แค่คันเดียวรีบมาครับถ้าช้าอดแน่นอนแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ